วันนี้เรียนเรื่องการปฐมพยาบาล แขนหักหนึ่งแขน ในผู้ป่วยนะครับแขนหักหนึ่งแขน แขนหักหนึ่งแขนนะครับดู
นี่ไปดูไก่กู
แขนหักหนึ่งแขน
ไม่ใช่
ครับแขนหักหนึ่งแขนดูเปลี่ยนกันทำให้กันเปลี่ยนกันทำให้กัน แขนหน้าอาทิตย์ อันนี้หลวงพ่อหรือเปล่า เอ๊ะหลวงพ่อเหรอ เขาให้ผูกแขนผูกหัวมาเนี่ยหนู หนูผูกเหลืองเหรอ
โอ้ตาย
นี่แขนหักนะครับแขนหัก อันนี้หน้าหักนะครับ หน้าบูด
โอ้โห
เป็นการเรียน
ไม่เห็นไหมถ่ายคลิปโลก
โจรก็มาครับโจร อันนี้โจรอะไรครับ
โจรอีสานครับ
โจรสาหรัดหรือเปล่า
โจรโอ่งครับ
ตอนนั้นมา คนบ้าเข้ามา แบบนั้นเนี่ยเป็นไรผู้ป่วยอะไรป่วยอะไร นะป่วยอะไร ป่วยอะไรหัวแตกเหรอ
แต่ปลาปลา
ใช่เร็ว
ไม่ได้ว่าคุณล่องหน
เอาผ้าคลุมแล้วก็ใช่
เป็นไงล่องหนแชร์เห็นมึง
เอาคลุมแล้วก็เอ๋คลุมแล้วก็ตา จ้ะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอีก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  อ่ะผูกรีวิวรีวิวผูกผ้า อ่ะผูกเร็ว รีวิวการปฐมพยาบาลนะครับเมื่อหัวแตกทำยังไงดู คิดก่อนคิดก่อนให้มาคิด เดี๋ยวใช่เดี๋ยวนี้ นู่นน้อยหมดเนี่ย อ่าอันนี้นะครับผูก แผล ที่หัวเข่า แผลที่หัวเข่านะครับอันนี้ก็จะผูกผ้า อ่ะดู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 โอ้โอ้โอ้ รีวิวกันผูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไว้ข้างหลัง มันมันต้องพลิกอย่างนี้
แจ็คดอสันแจ็คดอสัน โอ้ very good
Very good.
ดีแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
มาแก้ ทุกอย่างเลย หัวแตกแขนหักมือเป็นบาดแผลเป่าลมบุหรี่นะครับอันนั้นยืนคนยืนบ้า ยืนเป็นบ้านะครับคนบ้าก็เดิน แป๊บเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าแป๊บปิดเปลี่ยนหน้าปึ๊บปิดอีกปึ๊บ เปลี่ยนหน้าปึ๊บไปอีกเปลี่ยนหน้า อ่ามือแต่ละหมู่นะ หมู่นี้ใครเป็นคนป่วย
แล้ว
คนนั้นเป็นคนป่วยนะ
อยากเป็นคนป่วย
อะไรนะ
หนูอยากเป็นคนป่วย
อะไรนะ เออขอสัมภาษณ์นี่คือคนป่วยหรือคนบ้าครับขอสัมภาษณ์ครับเดี๋ยวก่อนนี่
คนบ้าคนบ้า
คน คนป่วยหรือคนบ้าเนี่ยอ่านหน้ามาดิ
คนป่าครูคนป่าคนป่าบอกคนป่า
คนบ้า ดูดิ อารมณ์
เอาไอ้รูม
จอมดอสัน อ่านทำได้แล้วอ่านหมู่นี้
ได้ได้เป็นแล้วครู
ใกล้ถึงฝันแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครูครู คนป่วยใกล้จะตายแล้วครู
ก็บวมแล้ว ก็ให้คนสูงๆทำดิ อ่าหมู่นี้ทำไมไม่ทำหมู่นี้ใครเป็นคนป่วย หมู่นี้ใครเป็นคนป่วยรีบทำเลยยังไม่ได้กลับนะ ไอ้จอมดอสันไปทำเร็ว
เขาเปลือกเขาเปลือกก่อน
อ่าเข้าเฝือกครับเข้าเฝือกเริ่มต้นด้วยการเข้าเฝือก
ข้าวเปลือกอร่อยกินไม่ได้
อันนี้คือไม่ทำอะไรครับลีลาอยู่ในจะหมดชั่วโมงเนี่ย
เร็ว
อ่ะคนตัว
ครับจะกับรถจะกับรถ
คนตัว
โอ้หัวหน้าหมูเล่น
เดี๋ยวกูจะยึดแล้วนะ
เจ
ใช่ไหม
ถ้ายึดกูไม่คืนนะมันไม่โห
มา ไปตอมตอมเขาอยู่นี่นะ
ไม่ดี จะตอง
อะไร
เดี๋ยววาดหัวเอง
อ่าหมูนี่ครับสไตล์ไหมสไตล์ไหม ทำหน้าใหม่ดิ